สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องอะไรจะมาแจ้งทุกคนดูนะ คือครม.นะครับไฟเขียวเลยนะ อังกูลนะครับเลสกูลนะครับ ร้านค้าคนละครึ่งพัดนะครับเข้าร่วมอบรมรับเงินเนี่ย 2,000 บาทนะ สมัครใช้เครื่องมือนะครับดิจิทัลนะครับดีป้านะ เดป้าอะไรเนี่ยครับฟรี19 พฤศจิกาถึง19 ธันวานี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะให้เงินจริงหรือเปล่านะผมก็คิดว่ามันจะให้เงินจริงไหมนะครับหรือว่า ไอ้พวก นายกรัฐมนตรีอะเนาะผมก็ไม่รู้กระทรวงการคลังไหม ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะของเอกชนเขาหรือเปล่าหรือว่าของรัฐบาลนะครับ หรือว่า นายกไอ้ชื่อไอ้เนี่ยนะครับที่ผมบอกมานะ คือ วันที่18พฤศจิกาเนี่ยนะครับคือนายกนะ เอกนิตินะครับนิติทันประภาสอะไรเนี่ยนะ รองนายกเนี่ยโฆษกนะครับแล้วก็ รองนายกรัฐมนตรีนะและรัฐมนตรีเนี่ย ว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเปิดเผยมีการจัดกิจกรรมไว้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะมันไอเนี่ยข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยมันประชุมกัน นะผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ นะครับนะ เนี่ย พัฒนาความรู้เลย นะหรือเรียนรู้ทักษะใหม่เนี่ยไอคนที่อยากจะใช้ไอ ร้านค้าร่วมคนละครึ่งนะเรียนรู้อะนะครับคนละครึ่งพัดเลย นะ คือการเพิ่มนะทักษะเนี่ยคือผมไม่รู้ว่ากับร้านค้าเนี่ยที่เข้าร่วมมันจะมีมาหรือเปล่าผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ นะ งงปะคิดว่าทุกคนงงไหม งงมากนะครับ โดยจะเพิ่มทักษะนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เข้าร่วมเนี่ยโครงการ3ด้านเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะ โครงการคนละครึ่งพัดเนี่ยซึ่งเป็นไอเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยของรัฐบาลนะครับ โครงการคนละครึ่งพัดเนี่ยคือการเพิ่มทักษะนะครับให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคนละครึ่งพัดนะครับพอนึกออกใช่ปะ โดยจะเพิ่มนะครับทักษะให้พ่อค้าแม่ค้านะครับที่เข้าร่วม นะครับโครงการ3ด้านนะครับ ได้แก่อะไรอ่ะนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ นะซึ่งมันก็เพิ่มได้แหละทักษะด้านการขายอ่ะนะ บางทีอ่ะขายยังไงให้ปังก็ไม่รู้นะ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าขายให้ปังเนี่ยมันจะได้เงินเพิ่มหรือเปล่า นะครับอย่างเช่นผมเนี่ย ผมสมมุตินะผมเปิดร้านข้าวแกงนะครับผมขายร้านข้าวแกงนะครับข้าวแกงใต้เลย นะตรงมินบุรี นะครับตรงที่เข้าซอยบ้านผมอะนะผมเดินออกมาขายทุกวันแหละ นะครับ ขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า นะครับทักษะด้านการเงินเนี่ยเห็นไหม สอนให้ดูทักษะนะครับด้านต้นทุนเนี่ยการเงินเลย นะคือกำไรเนี่ยมันก็ต้องมานะครับดอกเบี้ยมันก็ต้องตามมานะครับแล้วก็ช่วยลดต้นทุนนะลดราค่าใช้จ่ายทั้งวัน นะครับ คือในการขายเนี่ยเพื่อช่วยลดต้นทุนนะครับเพื่อเอาเงินไปคืนทุน นะครับพอเข้าใจปะ ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนน่ะเข้าใจกันนะที่ผมพูดมานะ คือผลตอบรับเนี่ยร้านค้าเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพัดเนี่ยดีมากไหม ล่าสุดอ่ะ มีกว่า 900,000 นะครับ 50,000 กว่าคนเลย นะ 50,000 ไอ้ 950,000 นะครับร้านค้าเลย นะ พอเข้าใจใช่ปะ ซึ่งอยากให้ผู้ขายอ่ะพัฒนาทักษะนะครับ3ด้านเลยที่กล่าวมาเนี่ยเห็นปะ มันก็งงมากเลยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยมันตั้งอะไรให้มาหรือเปล่า นะ <coughs> อย่างเช่นผมจะพูดอะไรให้ฟัง นะครับเมื่อก่อน นายกชื่ออะไรอ่ะที่ผมพูดไปเมื่อวานชื่ออะไรวะ ชื่อบิ๊กตงบิ๊กตู่นะหรือว่าลุงตู่นะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ คือเขาอ่ะแจกเงิน10,000นะ น่าจะเป็นที่ผ่านมานะครับตอนที่เขาอ่ะยังไม่มีเงินเยียวยาให้ นะครับ คือมาตอนหลังๆเขาไม่เริ่มแจกเงินแล้วนะ10,000เขาไม่เริ่มแจกแล้วนะครับซึ่งผมได้ทำการไปดูมาแล้วนะครับว่า ผู้หญิงที่มันชื่อว่ารู้ไหม นายก แพทองธารชินวัตร นะครับนายกรัฐมนตรีคณะโฆษกเลขาธิการเนาะ เพื่อให้ขายเนี่ยเห็นไหม ขายของให้ปังนะครับทำยังไงให้ต้นทุนลงถูกลงนะครับ และกำไรได้เยอะขึ้นนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร นะคืออุ้งอิงอ่ะคือนายกอุ้งอิงใช่ไหมพี่นายกอุ้งอิงเขาแจกเงิน นะ10,000เนี่ยบางคนบอกว่ามันไม่มีเงินเยียวยาบางคนต้องอ่านการเอาไปใช้จ่าย นะเข้าบัญชีผูกเงิน10,000เงินดิจิทัล10,000แอปทางรัฐอ่ะนะครับคือนายกที่เขาชื่อว่า นายกแพทองธารชินวัตรนะครับหรือว่านายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ทักษิณชินวัตรที่ผมพูดมาเนี่ยนะฮะ คือผมไม่รู้ว่ามันจะแจกเงินให้จริงหรือเปล่า นะครับหรือว่ามันช่วยลดต้นทุนให้ นะครับพอเข้าใจปะ คือมันก็ต้องได้แหละนะครับนายก ที่ผมบอกมาเงิน10,000นะนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ แล้วก็นายกอีกคนนึงนะครับนายกทักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเขาเรียกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเขาชื่อเล่นชื่อลุงตู่ นะครับแล้วก็บิ๊กป้อมเลยเนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเสรีพิสุทธิ์นะ คือไม่รู้มันจะเกี่ยวกันไหม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ นะครับ เนี่ยไอ้3ด้านเนี่ย3ด้านในการขายนะ ทักษะการขายนี่เห็นไหม คือขายของให้ปังเนี่ยมันก็สุดปังเลยนะมันก็ได้ต้นทุนน่ะ มาคืนแล้วนะครับ และขายผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยแพลตฟอร์มอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่น LINE MAN นะครับ Food Panda นะครับหรือว่า Robinhood นะ งงไปหมดนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ นะทักษะด้านการเงินไม่ใช่เราไปหาเงิน นะครับเราหาเงินจากช่องทางอื่นนะครับอย่างเช่นการทำงานก็ได้เงินน้อยกว่า นะ คือถ้าทำงานหาเงินผ่านไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันก็มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวมันก็ทำได้แล้วเนาะใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันทำได้นะครับ คือทำได้นะครับแต่ว่าหาเงินได้นะเขาจะโอนเงินอ่ะเป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าแอป Walk Night นะครับ Walk Night Merchant อะไรเนี่ยครับมันจะเป็นแอปของเขา นะครับทุกคนต้องฟังให้ดีก่อน นะครับลุงตู่เขาไม่ได้แจกเงิน นะครับ นายกอุ๊งอิ๊งเขาไม่ได้แจกเงินนะครับนายกอิงนะ เนี่ยแพทองธารชินวัตรเลย นะครับ คือตอนนี้เขาไม่แจกนะ โครงการ3ด้านเห็นปะ ได้แก่อะไรบ้างนะครับทักษะด้านการขายเนี่ยขายของยังให้ปัง คือก็ต้องทำเงินให้เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นลูกค้าจะได้มาซื้อของในออนไลน์นะครับมาสั่งอาหารได้ในออนไลน์ที่เรา ทำการไปขายที่ ในแอปนะครับในแอป Walk Night Merchant อะไรเนี่ยครับหรือว่า Grab Merchant อะไรเนี่ยครับคือมันเยอะนะครับ Robinhood Merchant แล้วก็ Shopee Merchant นะครับคือมันจะเป็น seller นะครับ Robinhood ก็มีนะครับไอแอป Gojek เนี่ยมันจะเป็นไอพวก Wallet นะ ผมน่าจะนึกออกได้เนาะ เนี่ยเขาบอกว่ารับ 2,000 เห็นไหม19 พฤศจิกาถึง 19 ธันวาเนี่ยนะครับคือมันต้องรับแหละนะ คือนายกโฆษกไม่ได้มีจริงนะ ที่ผมพูดมานะครับโอเค นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะ รับเงินตัวนี้ครับที่ผมบอกมานะคือล่าสุดเนี่ยมันมีสูงสุดนะครับ 950,000 นะครับกว่าล้านค้าเลย นะ3ด้านที่กล่าวมามันเยอะนะครับกำไรได้เยอะขึ้นนะครับเหมือนดอกเบี้ยธนาคารเลยดอกเบี้ยธนาคารเขาก็จ่ายให้เททุกวัน นะพอเข้าใจปะ โอเคนะครับก็ จบไว้เพียงนี้ก่อนนะครับโอเคไปก่อนนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ